เนื่องจากวันที่ แปด มีนาคมนี้นะคะ เป็นวัน International Women Day นะคะ ป่านก็อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็รักตัวเองมากๆ อย่างตัวป่านเองวันนี้ป่านก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เป็นเรื่องเล็กน้อยๆที่ทำให้ป่านมีความสุขนะคะ หลายคนอาจจะแบบเห็นแล้วแหละว่าไลฟ์สไตล์ป่านหรือว่าชีวิตประจำวันป่านเนี่ยป่านแบบดำน้ำอ่ะ อันนี้ป่านยอมรับว่าเรื่องดำน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ป่านมีความสุขณเวลานี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เรารู้ว่าเราชอบอะไร เรารักอะไรแล้วเราออกไปทำมัน ป่านไม่รอให้เวลามันผ่านไปแล้วป่านแก่ไปเรื่อยๆ ป่านอยากทำวันนี้ ป่านออกไปทำวันนี้ และป่านมีความสุขวันนี้เลย มันคือสิ่งที่ป่านจับต้องได้วันนี้เลย ป่าน enjoy กับชีวิตป่านมาก คือป่านบอกเลยว่าป่านได้ความสุข เช่นเดียวกัน ป่านก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยหันมาถามตัวเองนิดนึง อย่างน้อยนิดเดียวว่าตัวเองชอบอะไร บางคนอาจจะยังไม่รู้ตัว บางคนอาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ อยากให้โอกาสเนี้ย อยากให้วันนี้ อยากให้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นออกไปทำอะไรในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข คือ ป่านอยากให้แบบทุกคนหันมาใส่ใจว่าแบบเราลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำดูไหมอะ มันอาจจะแปลกๆ แต่มันอาจจะแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราค้นเจอความสุขที่แท้จริงของเราก็ได้ อย่างเช่นช้อปปิ้ง อย่างเช่นการซื้อของ การได้กินข้าวอร่อยๆ อันนี้ก็ถือเป็นความสุขเหมือนกัน มันเป็นเรื่องง่ายมากกับการที่ได้เข้าไปดู Pinterest ได้เข้าไปดู Instagram ของคนที่เราชอบหรือไอดอลเรา เราเห็นว่าแบบ เฮ้ย แฟชั่นมันเป็นแบบไหน เทรนด์เป็นแบบไหน เขาออกไปกินอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายมากกับการที่เราจะเข้าไปเลือกดู แล้วก็หาความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง ป่านเนี่ยเป็นคนอีกคนนึงที่แบบชอบสั่งของจุกจิกออนไลน์มากๆ พอเราสั่งเสร็จปุ๊บ เรารอว่าของจะมาเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่ของมาปุ๊บ เราต้องแอบเอาขึ้นห้องแล้วไปแกะทำลายกล่องทิ้ง อันนี้ก็คือความสุขเล็กๆของป่านเหมือนกัน นี่แหละค่ะ คือความสุขเล็กๆน้อยๆของป่านที่ป่านอยากจะแชร์สำหรับผู้หญิงคนไหนก็ตามนะคะ ที่แบบมีความสุขอาจจะเป็นใกล้เคียงกับป่าน คล้ายป่านหรือว่าแตกต่างจากป่านโดยสิ้นเชิง ป่านก็อยากให้แบบมาลองแชร์ไอเดียพวกนี้กันดูนะคะ แล้วก็ป่านเองเนี่ยก็จะเข้าไปติดตาม จะเข้าไปดูว่าความสุขของแต่ละคนเป็นแบบไหน อย่าลืมนะคะ แชร์แล้วติด แฮชแท็ก เริ่มที่รักตัวเองให้ป่านด้วย ป่านจะเข้าไปดูว่าความสุขของแต่ละคนเหมือนกันหรือเปล่า